อะไรอยู่ประมาณนี้
อืม
ขึ้นแต้มลงแต้มถ้าออก68ก็ไม่เสียหายใช่ไหม
ฝันฝัน ครับ
เราก็ให้ไปแล้ว
68
ถ้าเป็น79ก็ไม่เสียหายถือว่าใกล้เคียง
ครับ
นะ อันนี้คือฝันนะอย่าไปเชื่อมาก
ฝันจำได้แต่ตัวเลขแค่นี้มันก็มี
แต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรตื่นมาแวบหนึ่งเอ้าอะไรวะเห็นเลข
อ่า
ทำไมมันเป็นอย่างนี้แบบนี้เลยไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรนะ
ครับ
ไม่รู้มันไปเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยพูดให้ฟังเฉยๆ
เผื่อใครไปเจอเลขนี้ก็กดไว้
ถ้าเห็นอยู่ในแผงก็ลองซื้อไว้เล่นๆดู
หยิบไว้ให้ลุงสักใบนะ
หกเยอะๆนี่
666669
ถ้าออกมาวันนี้งงแล้ว
นะ
งงแล้ว
ขาดแต่ตัวหน้านะ
แต่ส่วนมากมันจะออก66นะถ้าฝันแบบนี้ มันจะออก66ส่วนมาก
66ก็มีอยู่ในจานแม่ลุงอยู่แล้ว
พวกน่าจะเกี่ยวกับ08 5ตัวนะลุงก็5ตัวนั่นแหละตัวที่6จำไม่ได้
ก็นั่นแหละ
มันจำได้แค่5ตัว คืออันนี้เลขสูงก็น่าจะอยู่ประมาณสัก
เลขสวยไหมวันนี้
มัน บอกเลขสวยเลขงามเขานั่นแหละ เลขที่เขาอั้นกันนั่นแหละ นะครับ925 925มันเป็นตัวหลักอะ ซึ่งตรงนี้มันทำหลายรอบแล้วนะเลขเขาจะมาวนมาตรงนี้หลายรอบมาก แล้วเราก็ไม่เชื่อหรอกว่ามันจะเป็นกอดคอกันไปแบบนี้นี่เหตุผลคืนนี้มันกอดคอหลายงวดแล้วว่าจะเป็น863เริ่มสตาร์ท9อะไรนะ63เดี๋ยว99ไม่โชว์เท่าไหร่63 94 94ไม่โชว์6 94 63พอเริ่มมาโชว์คือ87แล้ว27 88โชว์09โชว์52โชว์งวดนี้95 97ถือว่าโชว์ นะ95 97ถือว่าโชว์นะถ้าออกย้อนไปที่พ.ศ. 2556นะครับย้อนไปพ.ศ. นี้เลย
ก็ได้ลุ้น
ผมบอกพ.ศ. วันนี้ เพิ่มความมั่นใจให้ มันมีทางแยกเยอะอยู่ในบันไดแต่ว่าผมจะเลือกชี้อยู่บันไดหนึ่งมันน่าสนใจ เอาตั้งแต่ช็อตหลักสิบอยู่ที่เริ่มที่828 05เนาะ มันมีตัวต่ออยู่968 28 05มันจะมีต่อกันเพราะตัวนี้ผมดูหลายรอบแล้ว เลขเขาวนอยู่ตรงนี้มันหลายรอบบางทีมันก็เป็น20 ปีย้อนหลังบางทีก็เป็นปัจจุบันนี้มันมาเข้าปัจจุบัน ผมเคยทำอยู่ผมจำไม่ได้ว่าพอเขาเข้า52ปั๊บเขาไปไหน ผมลืม ผมพยายามนึกภาพว่าผมเคยทำแล้วนะเลขมาตกที่5แล้วก็จะออกอะไร เป็น50หรือเปล่าอะไรผมจำไม่ได้แต่ว่า เราต้องโยงบันไดลองดูว่ามันคืออะไรแบบนี้นะ น่าจะเป็น24ตัวเก่ามาตัวหรือเปล่าแบบนี้ เมื่อกี้ออก52วันนี้ออก24มันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ เป็นความเป็นไปได้ก็น่าจะอยู่ประมาณ724ถ้ากรณี9ไม่มานะอันนี้เราพูดไปตามบันไดนะ ถ้า3ลงล่าง2 3พอได้ไหม ก็น่าจะพอได้อยู่2 3ได้ถือว่าเป็นกลับ52เป็น2 3ได้ อาจจะดึง4ของงานเราออกล่างก็ได้ ลุงข้ามเมื่อเช้าฝันว่ามีคนเอาเงินมา อะไรเท่าไหร่นี่1,705,550เอาลองดูนะเผื่อตัวเลขแม่น550ลองดู บางครั้งก็ออกชุดตัดเป็นชุดหน้าชุดหลังชุดกลาง นะ175 25แล้วก็550ลองดูมันเป็นไปได้ นะครับบางครั้งคนก็ฝันแม่นเนอะประมาณไม่ได้หรอก คนก็ฝันหลอกบางคนก็ฝันไปเมืองนอก พาสปอร์ตมีหลายที่ไปหลายที่หลายประเทศแบบนี้
อืม รอไปลุ้นกันก่อนได้
เดี๋ยวจะให้ดูบันไดนี้ก่อน เอาหลักสิบเป็น main เนอะ เอาแบบช็อตสั้นๆก่อนให้ดูหลักสิบเป็น main แบบหรือเปล่ามันเนาะไกลหรือเปล่า นั่นเดี๋ยวขอนี้ก่อนมันจะได้ ขยายชัดๆ นะ มันจะชัดไหมขนาดนี้เพราะไม่ได้ขยายนะ
เห็นอยู่
เอาปัจจุบันนะเอาเริ่มจาก9682 805นี่เอาหลักสิบเลย9682 805เอาหลักสิบเป็นเมน กลับไปที่นี้เลยไวๆเลยแบบว่าไปไวๆ เนี่ยให้ดูเลย ไหนล่ะ9 6 8 2 8เห็นไหม6 8 2 8มันไปได้หลายทางแล้วก็ย้อนมานี้8ตัวนี้เอาแบบตัดสั้นมาเริ่ม8 2 8 8 2 8 0 5นี่8ตัวนี้ออก8 7 2ตัวนี้ออก2 7 8ตัวนี้ออก8 8 0ตัวนี้ออก0 9พอเข้าตรงนี้ มันเฉียงมาเป็น เห็นไหมผมชอบ25อยู่นะแต่ผมตัดใจไม่ได้ว่ามันใช่หรือเปล่า เพราะมันเข้าเส้นพอดีผมเลย ไปเลือกไว้อยู่425 325อยู่แต่ว่าไม่ได้ว่าไล่ไปมันได้449ผมซื้อถูก3ตัววันนั้นถูกเต็มๆเลย เต็มพิกัดเลย449อ่ะ หลายปีแล้วล่ะ แล้วไล่ดูบันไดอ่ะมีความที่ว่า ถ้าเขาจะเล่นเบิ้ลหน้าอีกรอบมันได้ไหมน่าจะได้อยู่
อืม
449หรือ494พลอยเป็นไปได้อยู่ ครับอยู่ประมาณนี้ได้นะ449ได้ สวัสดีครับลุงป๋องอาจารย์ไม่เคยเห็นหน้าแอดเก๋เลยได้ยินแต่เสียง อ๋อเดี๋ยวสักวันก็ เมื่อเช้าซื้อลอตเตอรี่มาอ๋อ294473เลขตัวนี้ก็น่าสนอยู่มันไล่ไปบันไดมันเยอะ ซึ่งสุ่มเราสุ่มไปมันมีความเป็นไปได้อยู่ ฝันว่าไฟไหม้บ้านเลขที่51เอาโอเคไฟไหม้บางครั้งก็แม่นมาก ก็แยกแยะเอาอะ
ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพ
93 97นี่มีแค่นี้98ก็ได้แบบนี้เอารอบนี้เลย นี่คือย้อนหลัง20 ปีนะ ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมก็แปลกอยู่เห็นไหมถ้าจะไล่มานะ ไล่มา เข้าแต่เริ่มแต่6หลัก10อะ6อันนี้6 7มา6 1อันนี้มา9 6ตัวนี้มา7 2 0ตัวนี้มา0 4แล้ว9 9ตัวนี้จะเป็น9อะไรเอา9บีบแล้วมี95 93 97มีแค่3ตัว บันไดนี้ไปเชื่อมกับบันไดเมื่อกี้นะ ลองไปเชื่อมกันดูแล้วแนวคิดอะ หวยปกติมันก็ไม่อยู่ไม่เกินแถบนี้หรอกนี่กรอบสี่เหลี่ยมที่เขาขีดไว้อะ คงไม่เกินนี้หวย นะครับมันมีพื้นฐานผมนั่งดูหลายวันปีที่แล้วผมก็ดูตรงนี้อะ970ปั๊บ97ปั๊บ72ปั๊บมันจะมาแถบนี้เห็นไหม มันไปออก5เราเล็งอยู่แถบนี้มันมาออก504วันนี้ก็เข้าแถวนี้น่าจะเป็น3ตัวเต็มมีโอกาสที่จะเป็นถ้าออกที่เลขที่ผมให้คือ597หรือ795นี่ก็ถือว่าเต็มพิกัดเลย เมื่อกี้5เขามาหลักร้อยปัด5หรือจะเป็น957 795อะไรแบบนี้ก็ได้ ถือว่า2บันไดนี้ใช้ได้แล้วแต่เดี๋ยววันหน้าผมจะขยายให้ดูรายละเอียดดี เนาะ เอาประมาณนี้ก่อน280พอเข้า0คือออก09 52เป็นตัวรับทะแยงปั๊บ แล้วก็มาเข้า5เห็นไหม88 09 52ปั๊บนี่ผมเดาว่านี่ เห็นไหม795 597คืออยู่ตรงนี้ นี่ผมเบิ้งคิดว่าน่าจะเป็นกรอบอยู่ตรงนี้ กรอบผมยังไม่ปากกาแดงผมไม่มีผมยังไม่ได้แต้มเพราะว่าผมบอกว่าจะขยายก่อนแล้วค่อยแต้ม น่าจะเป็นคลิปหน้ามันไม่ได้เตรียมพร้อมนะ นี่เพราะว่าเลขตัวนี้ผมทำประจำแล้ว นี่แหละพอมาถึง5นี่ผมจะงงเพราะว่ามี5ซ้อน2ตัว บางครั้งก็โยงบางครั้งเขาก็โยงข้ามมาข้างล่างก็ได้ ว่า05ปั๊บ5อะไรจะไปเห็นไหมนี่ มันจะอยู่โซนนี้หวยเคยออกแบบนี้จำได้อยู่ มัน35มันจำไม่ได้คิดออกว่างวดนั้นอะไรเนาะมันออก 52หรือ25เสร็จแล้วไปออกอะไรแบบนี้ผมจำไม่ได้ มันเป็นบันไดเดียวกันและคล้ายๆกันเลยตรงนี้ ตั้งแต่ดู8 2 8 0เห็นไหม8ตัวนี้ออก8 7 2ตัวนี้ออก2 7แล้วมา8ตัวนี้8ตัวนี้ออก8 8เนี่ย พอ0ปั๊บออก09เห็นไหมนี่ พอ5ปั๊บออก52นี้9เป็น9อะไรตัวนี้ นี่9ตัวแดงๆตรงนี้ มันจะเป็น9อะไรอ่ะ วนรอบนี้ผมว่าน่าจะถูกเบื้องต้นนะ มันจะมีอะไร92 95 99 97 96เห็นไหมมีแค่นี้ล่ะ กรณี9มาหลักสิบผมว่าตรงนี้แม่นเลย
ตีหาผมก็แล่นหนี้แล้ว
ให้ดูนะ
ผมเคยพอนากันแล้ว
เอาลองใครมีตำราลองไปเซตดูนะตรงนี้ หัวใจมันเลยเผื่อๆงวดนี้จะได้3ตัวอยู่ตรงนี้ เติมน้ำมันรถอยู่
ไปเติมน้ำมันรถ
ขอเงินเขาไปเติมน้ำมันรถยังหาปั๊มไม่เจออยู่กำลัง ตื่นก่อน
ครับ
ได้เงินจากเขาไปเติมน้ำมันอยู่ว่าน้ำมันรถจะหมดแบบนี้ ถ้าไม่มันไปอยู่ตัวหัว
ขับรถบอก
เราแล้ว 70นะ
ขับรถกระบะหรือขับรถอะไร
ขับรถแดงกันละ
อ่า
มัน3670อันนี้ก็ คิดว่าไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่มีฝันอยู่ฝันหนึ่งแปลกตื่นขึ้นมาจำได้เอ้า ตัวหน้าเลขอะไรแบบนี้
อืม
แต่ไม่รู้ว่า มันเป็นเลขเกี่ยวกับอะไรนะ
ครับ
แต่ตื่นมาจำได้เอ้าแล้วทำไมตัวหน้าเราจำไม่ได้แบบนี้
อืม
มีฝันแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะให้ดู ฝันแบบนี้ นี่ฝันแบบนี้เลย
โอ้มันไม่ครบหกตัวได้หนึ่ง
มันขาดตัวหน้าเนี่ยจำไม่ได้ ซึ่งว่าผมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ตัวเลขจะเยอะขนาดนี้
ตัวหน้าก็ลุงชอบเก้าเอาเก้าไป <laughs> เก้าหน้าเก้าหลัง
เล่นก้าวหน้าก้าวหลังเข้าออกเป็นนี่ก็บ้าแล้วเนาะเลย
<laughs> ครับ ก็ไม่แน่แล้วเนาะ
คือไม่รู้นะนี่คือฝันนะให้ไปดูเองมันเห็น
เห็นแต่ตัวเลข
มัน ตื่นขึ้นมาจำได้ว่ามันแค่นี้